มนุษยศาสตร์ตลอดจนคณาจารย์ที่มีเกียรติที่เข้าร่วมงานในวันนี้นะคะก่อนอื่นก็ขอกล่าวคำว่าต้อนรับนะคะสำหรับงานมุทิตาจิตของคณะมนุษยศาสตร์ในวันนี้นะคะและเพื่อให้งานวันนี้นะคะเป็นเกียรติมากยิ่งขึ้นนะคะอันดับแรกคงต้องเชิญนะคะท่านคณบดีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบัติโยธาทิพย์นะคะคณบดีคณะมนุษยศาสตร์ขึ้นมากล่าวเปิดงานพร้อมกับให้โอวาทสำหรับวันนี้นะคะขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านอธิการบดีท่านรอง ทั้งสามท่านนะครับวันนี้มานะครับ ท่าน อาจารย์อาวุโส นะครับท่านอาจารย์ สมานมิตรนะครับท่านอาจารย์พิทักษ์ท่านอาจารย์ หลายๆท่านที่ ท่านเกษียณมาแล้วได้เดินทางมาวันนี้นะครับแล้วก็ พี่น้องเพื่อนพ้อง อาจารย์ และก็บุคลากรชาวคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ที่รักและเคารพครับ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่ง นะครับที่พวกเรา น้องๆ เพื่อนๆนะครับชาว คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้จัดงานมุทิตาจิตนะครับวันนี้เราใช้ชื่องานว่า มาลาลีลานะครับ ครับก็เป็นการจัดงานที่ย้อนระลึกถึงคุณงามความดีของ อาจารย์ทั้งสองท่านวันนี้ที่เป็นผู้ที่สร้างสรรค์แล้วก็ พัฒนาคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มาจนถึงปัจจุบันคือท่านอาจารย์วิจิตรนะครับซึ่งเป็นพี่ใหญ่ของเรานะครับแล้วก็ อาจารย์บัณฑิตหรือว่าแบเซ็งนะครับสองท่านนี้นะครับอาจารย์วิจิตรนี่โดยส่วนตัวกับผมเนี่ยท่านก็เป็นคนที่ ชักนำผมเข้ามาอยู่ในส่วนของราชภัฏนะครับสำหรับแบเซ็งนะครับอาจารย์ บัณฑิตนี่ท่านก็ถือว่าเป็นคน บ้านใกล้ๆกันนะครับอยู่สวยปดีนะครับบ้านใกล้ๆกันก็ถือว่าเป็นคนนราธิวาสงั้นสองคนท่านอาจารย์ทั้งสองท่านนี่นะครับท่านก็ถือว่าเป็นคนที่เป็นเหมือนกับญาติสนิทของผมเป็นคนที่ผมเคารพแล้วก็ผมก็มั่นใจว่าพวกเราทุกคนในคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์แล้วก็ในมหาวิทยาลัยราชภัฏก็เคารพท่านแล้วก็ให้ความสำคัญแล้วก็ เห็นถึงคุณงามความดีของท่านที่ได้ ปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ในการที่ดำรงความเป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏของเรามายาวนานนะครับต้อง ขอน้อมนำพวกเราทุกคนนะครับความผมในท้ายที่สุดนะครับผมขออนุญาตน้อมนำคุณงามความดีที่พวกเราได้สร้างสมกันมาได้ทำกันมานะครับและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกทั้งหลายนะครับจงดลบันดาลให้อาจารย์ วิจิตรและก็เบเซนของเรานะครับจงประสบความสุขความเจริญนะครับที่สำคัญมีสุขภาพกายสุขภาพจิต ทุกอย่างนะครับให้แข็งแรงโดยเฉพาะเรื่องร่างกายเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สำเร็จผลตามที่ท่านมุ่งหวังนะครับกราบขอบพระคุณครับ